ความเดิมตั้งแต่ EP 1เดี๋ยวนี้บ้านลูกของจอมันไม่สำคัญนะ ไม่ได้
เจ้าเอาให้ตรงนี้
อันนี้เป็นคน คือ
ทำไม
อะไรประมาณถ้าคน
รอด
เมื่อกี้ที่เราเกือบตายมันเห็นอยู่
ทำไมอ่ะ
คือแบบ
สายห้า
คือซีก
ซิก
สายห้าหรือสายสี่
แม่งไล่ตามหลังที่ออกมาติดๆเลยอะ
สายสี่มันมีตรงมหิดลมหิดลมีสายสี่มีว่าจะงง
ดีใจเหรอ
เออสายสี่สายสี่
ก็ดีใจดิ เอ้าก็
มันอยู่ที่อา
ถ่าย
เอ้า
จ้ง
คลิป
ทำไมอะมันไม่ใช้ไม่เห็นกับซีกวะ
มันอยู่ที่อาจ้ง เขาบอกว่าเจ้าเยาวราชแล้วมันมีสองเจ้าใช่ไหมนางตรงสุดกับตรงที่ไอ้ตรงนั้นน่ะอร่อยกว่าร้าน
ก็ถ่ายคลิปครั้ง ถ้าถ่ายคลิปครั้งนี้ อันนี้เป็นครั้งที่นานที่สุดแล้วเนี่ย
โอ้
ใหญ่อร่อยกว่า
โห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 โอ้โหเมื่อกี้
ไม่ใช่ตอกเต้าเขาบอกแต่ว่าอร่อยกว่าตอกเต้าเออ
โอ้ ชิบไก่แล้วเฮา
แต่ที่ ที่ไปกินที่เจ้าบางที
เพราะ
มันขาเก่าเคยไปบางทีจะ
ตาย
ที่อยู่เคยชวนพี่ไป
ไม่
ตายเพราะอะไรอ่ะ
กินด้วย ทำไม
เฮา
เจ้ากัน เออ
อืม เอออืม วายพี่กดพี่ผมตายแล้ว
เออมันอยู่ที่ติดมันอยู่ร้านอยู่ที่อาจงเออ
เออ
ไม่นะ
จะต้องแยก
ผมมี Robux อยู่ผมก็ชุบชีวิตได้
อ๋อเพิ่งต่อ เดี๋ยวไม่งั้นไม่ได้คุย
ไม่ทุกคน
เออ อ๋อแต่นางมีรถไฟฟ้ากลับนี่
อย่างน้อยก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ผมเล่นได้นานมาก
รถไฟฟ้ากลับแล้วมาต่อ อ๋อนั่งแท็กซี่ต่อรวดเดียว
จริง
อ๋อเจ๊เจ๊ต้องนั่งแท็กซี่ให้ขึ้นนั่นไม่ได้อืม
ผมเล่นมาถึงห้อง80ได้ยังไง
ต้องมาต่อต้องมาอะไรอีกเออ
แอมบูทปะวะ
เออใช่มันต้องมาต่อ
แอมบูทจะมาเฉพาะห้อง
ถ้านั่งรถไฟฟ้าแล้วก็มาต่อตรงสยามอีก
80อัพเท่านั้นนะครับ
ไม่ห้องไหนก็ได้
ชัดเจนเร็ว
อืมนั่งรถเมล์ลอยชาย
ซัดเหรอ
แต่นั่นมันมืดแล้วนะ ผมเรียก
นี่มันรัดนี่หว่า
อืม
รัดยังไง
เออสบายสบาย
เทียนจะหมดแล้ว
เทียนจะหมดไฟแช็กก็จะหมดเลย
อืม
ยังมีวิตามินอยู่มาเลย ผมไม่รู้ว่าเขามันจัดการยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
อืมอืมเอาเราลงก่อน
เขามันจัดการไงอ่ะ
ลงกลางทางเออลงกลางทางเราก็
เขามัน เล่นยังไงอ่ะ
ก็คือถ้ามันมี
ต่อ เออเราก็ต่อแท็กซี่กลับก็ใกล้
ไม่มีอะไร
เครื่องหมายย้อนกลับอะเท่ากับว่าพี่เราต้องเดินถอยหลัง ถ้ามัน
ๆอืม
มีเครื่องหมายย้อนกลับอีกทีนึงที่เราต้องเดินข้างหน้าคือต้องวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงประตูทุกคนจนกว่าจะถึงประตู
มุดรัดมาเมื่อกี้กระพริบเลย
เห็นแล้ว
อืม
นี่คือเราทำลายไฟออกไปแล้วนะ มันถึง
เดี๋ยวนี้รัดมารัวจังวะ
ใช่โคตรรัว ระวังสกีดด้วยนะครับ ตายเรื่องคุยอะไรอ่ะเสียงดังมาก เสียงเข้าเยอะหน่อยนะ
โอ้กีรูมแล้วเหรอ
เดี๋ยวหัก เออ
อะไรอ่ะ
กินเฮาแล้วใส่ไหม
อืม
ขอโทษนะครับพอดีเสียงมันจะเข้าเยอะกันเลยทีเดียว
เออ ที่ร่วม 300
มันจะยากแล้วอ่ะผมคุยโทรศัพท์เสียงดังชิบหาย
ค่อยตกลงกัน โอเค เออแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยรวมทีเดียวเออ2 วันแล้วนี่
ทุกคน
ผมยังคงร่ว
เทียนผมเหลือกระจ้อยร้อย
มเชียร์น้องผมอยู่นะครับ
เออ
ทุกคนผมเทียนผมเหลือแค่
เออใช่รวมยอดไปแล้วก็พิมพ์แล้วก็
ตัดไอ้
ไลน์ไปตาม
เศษ1/100 แล้วอ่ะทุกคน
เออไลน์ไลน์ก็ไลน์บัญชีไปเขาดู
เสียง
อืม
ไอ้
ถือโอกาสหักเลยเออ
โอ้ยไอ้แม่งแดกเลือดไปเยอะเลยนะ ระวังน้อง
เขียนเขียนออกไปไงเออเขียนเป็นบัญชีให้เขาแล้วก็
ยังไม่เห็นเลยเลย
มันมีไอ้เนาะ
อืมอืมอืม
ไม่มีละไม่มีไอ้
เออเราก็ร่วมไปอนุโมทนาไปแล้วกันเออใช่เพราะว่าเขาก็
เข้าตู้ทำไม
ใช่ไหม
มาแล้วละ
เออก็แล้วแต่เขา เออใช่เราไม่
มันไม่มีไฟไม่ใช่หรอ
เออถ้า
เออแต่ว่าพวกไลน์เนี่ยบางที
ห้องกินเฮาส์อ่ะมันจะยาก
ลงแล้วบางทีเราก็ไม่ได้อ่านละเอียดหรอกมันไม่ได้สำคัญ
ทำไมอ่ะถ้าได้ยินมัน ไม่มีไฟ
เออมันเยอะ
ไม่มีไฟ ใช่ คุณเข้าใจถูกมันจะไม่มีไฟแล้วมันจะมี
แล้วมันก็พิมพ์ผิดผิดถูกถูก
รัด มา
นางก็ปี้มามันก็พิมพ์ผิดถูก
มันจะมีแค่เสียง
ใช่คุณต้องฟังแค่เสียง
ถูกส่งมาแชร์ ถูก เออก็นั่นแหละที่อ่านแล้วมันก็
วางเสียงเบาหน่อยได้ไหม สกีด ได้เสียงเบาหน่อยได้ไหมหุบปากกันเลย
หัก เออหักไปเลยใช่แล้วที่เหลือก็เออ
อะไรอ่ะ
เสน่ห์
ไอ้กับดัก
ก็หักให้ดี
โคตรถี่เลยรัดอ่ะ
เราก็เบิ้ล
ชนะให้ได้น้อง ไอมาไอมาไอมา
ไอมีบอ
ไอมีบอกไอ
เดี๋ยว
โหยทุกคนห้องหัวแล้ว
เดี๋ยวเป็นถูกเป็นถูก
ผมยังไม่เห็นแอมบูธสักตัวเลยอ่ะ
จริง
ทำไมคราวนี้เล่นไม่มีแอมบูธเลยอ่ะ
เออนั่นความลำบากเออ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเหอะ
คน
ฟังให้มันดูลำบาก
ทุกคนเป็นการถ่ายคลิปค่ะ
มาแล้วเว้ยเอ้ย
เป็นการถ่ายคลิปแมปดองกับผมครั้งแรกและจะผ่านแล้ว วิ่งเลย
ใช้ ATM โค้ดอะ เสีย ค่าธรรมเนียมด้วย
ร้านมันตาบอดไม่ใช่เหรอ
ตัด
เอ้ย ฟิกเกอร์ อ้าวอ้าวเจอนิดหน่อย
นี่คนนี้นะพี่เกมนี่นะพี่เกม
เดี๋ยวบอกเขาเปล่า
นี่คือมินิเกม
เออบอกเขาเปล่ากล้าบอกลูกเขาเปล่า
คนตอนนี้ฟิกเกอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ก็กลัวโดนหักกลัวโดนหัก
ความซวยคือฟิกเกอร์อยู่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่เป็นไปได้
เอ้ ย
เป็นไปได้สาเหตุที่ไม่นั่นเพราะไม่ได้เอาเงินมาให้
เรามีวิธีการเอา
กลัวกลัวเบี้ยวกลัวเบี้ยว
เสียง รอบนอกออกไหม
ไม่รู้
ฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ถ้าคุณเสียงเขาหน่อยดิ เสียงดังชิบหาย
มองอะไรไม่เห็นเลย
เขาถ่ายคลิปกันอยู่น่ะ
ทุกคนเริ่มมองอะไรไม่เห็นเลย
ที่ไหนมาเอ้ย
โอเคเก็บละหนึ่งเก็บละสอง
กระทบแล้วโอ้โหเอ้ย
ทุกคนผมมองอะไรไม่เห็นเลย
ผมพูดตามตรงนะถ้าผมทำได้ผมจะลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ยายแล้วก็ปิดแม่ง
มองอะไรไม่เห็นเลย
อืม
มาหยิบโทรศัพท์ยายกดตัดสายแม่งเลยไม่ยอม
เออก็ไม่เอาไม่ได้ขาประจำไม่ได้ขาประจำ
ทุกคนตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนเติมไปอะไรอ้อไหมนะ
อืม
เติมด้วย ทุกคนผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับจังหวะนี้
เออแต่ต้องความจำดีเขาต้องหารู้จักความจำดีไม่ใช่คนเราแล้วความจำไม่ดีไม่ได้ ไม่ใช่นะ
ใช่ไหม
เวลาเรานะมันคนเขาทักนะมันต้องมีเหตุไม่งั้นอยู่ๆยังอยู่ๆนายจะมาทักพี่ทำไมไม่ได้ตอนแรกพี่ลืมอะไร
โอ้มองไม่เห็นเลยอะทุกคน
พี่ทำอะไรกันอยู่แล้วนาทักมาพี่บอกพี่ลืมไปแล้วตอนนั้นที่มีการทวงยอดกันตอนนั้นฝากจ่ายเงินหรือฝากอะไรกัน
คือยายเขาคุยเสียงเบาไม่เป็นนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับพอดียายคุยเสียงเบาไม่เป็นยาย
ทุกคนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เลยใช่ไหมแล้วนาลืม
เขาคุยเสียงเบาไม่เขาคุยเสียงเบาไม่เป็นเลยเหรอฮะ
เขียนพี่ก็โอนไปที่นาเขียนใช่ไหมแล้วเหลือนาไม่ถึงวันนั้นฝากแล้วฝากให้จ่ายเงิน
ยายคุยเสียงเบาไม่เป็นเลยเหรอ
อะไรนี่แหละแล้วนาลืมลงยอดเออแล้วพี่ก็โอนไปเพิ่ม
โอ้ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยไม่นะทุกคนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยโอเค guiding light guiding light ก็มา
ใช่
guiding light ก็มา
แต่คิดว่าจะเกิดคนเราก็คิดว่าเราตกติด
เฮ้ยยายเราไม่เป็นได้ไงแกรู้ก็ไปตัดสายจริงๆเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรแต่มันดูกันว่ามันพอจะลดเสียงได้ไหม
ใช่ ตอนนั้นรู้สึกนาโซเฟียรู้สึกจะนักข้างงานศพแม่งอมั้งไอ้แม่ไฟไม่แต่แม่ไฟที่ไปนี่แม่ไฟที่ไปอ๋อไอ้นงมั้งนงของนงมันอยู่ที่ตัวอะไรไอ้นง
โอ้ยคุยเบาๆดิ
ทุกคนนี้คืออะไรเฮ้ย เฮ้ย คนมันคืออะไร ไฟเหรอ
โอ้ได้มา
ไม่รู้แต่เนี่ย
อะไร
ทุกคน
มันเจ็บ
กระโดด
ปากกูดิ
ก็เล็บมันคมอ่ะ
แล้วมึงจะมาปากทำไม
เออมันทำแบบนี้เออโอเคไม่เป็นไร
ใช่
คน ตอนนี้ผมหากุญแจไม่เจอว่ะ
ใช่
ทุกคนตอนนี้กุญแจมันอยู่ไหนวะผมจำไม่ได้แล้ว ชิบไก่เลยอ๋อนี่ไงเจอแล้วว้ายว้าวว้าวว้าว
อืม
ใกล้จะผ่านแล้วครับทุกคนใกล้จะผ่านแล้วครับ
ใช่
ผมมีวิธีการแก้ไขการคุยแล้ว
มันจะมีมันจำได้ใน
อืม
App Store มันจะมี
เราจะพูด
ลดเสียงรบกวนอยู่นะจำได้อยู่
เรา จะพูดเสียง
มาแล้วทุกคน
อืม
ผมมีวิธีการแล้ว
เราทำบุญทำบุญด้วยเออทำบุญด้วย
มา โอ้ยเดี๋ยวละเลย ทุกคนจังหวะนี้ผมขอไม่พูดเลยนะ ขอไม่พูดนะ
วิธีการก็คือพูดเสียงดังๆให้
เออจริง
พูดเสียงดังๆให้เยอะกว่าเขา
แล้วใช่เขาอาจจะปรึกษากันไงก็ป่วยไงใช่ไหม อืมใช่ใช่ เออเออ
7
ใช่
เออน้องไม่น่าเลยถ้าผมไม่ใช่ลูกบักผมยังอยู่ตอนนี้ใช่ไหมน้อง
8 1 9 10 5
7 8
8 1 9
7เปิด
อะไรวะ
ผมก็เปิด
เปิด7 4 3 7 4 3 8
3 8 7 4 3 8 6 2
เห็นไหมลุย
เปิด แล้วเปิดดูที่เปิดให้8 9 5
2 3
1 4
70
8 9 5 1 4
อืมอืมอืม
เย้
เออจังหวะนี้แหละจังหวะนี้
รีบเปิดแล้วครับทุกคนวิ่งหนีไป
วิตามินจงช่วยข้าเถิด
ใช้เงินเยอะนะ เออ อืม
เป็นการถ่ายคลิปดอของพวกเราครั้งแรก
แล้วผ่านด้วยนะทุกคน โอ้ my god ข้างหน้ารูม ละเล่นละเล่น <laughs> โอ้ my god
จะเล่นอะไรไม่ปรึกษากันเลย
โอ้ my god
เออ อืม
เออฉากจบแล้วทุกคนเออ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ต้องหา
มา
ใช่จะต้องสนใจ
โด
ไม่สนใจ
เรียบร้อย บอกก่อนเลยว่า
การถ่ายคลิปที่โคตรนาน
โอ้โคตรสนุกเลยโคตรสนุกเลยทุกคน
แต่โคตรมัน
เออเออนา
ก็เรากลับไปที่ล็อบบี้กันก่อนนะครับ
เอาเป็นว่ากลับไปที่ล็อบบี้นะครับ
พี่รบกวนถามหน่อย นาใช้ไอ้บัตรทองที่โรงพยาบาลบางปะกอกใช่ไหม
มันจะกลับไปล็อบบี้เถื่อนส่วนรวมมั้งจะไม่ผิดนี่ไง ก็
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดู
เออเอออย่างนี้
มาให้เรามา
กันมาจนจบเลย
หลานพี่เนี่ยนะ
ปิดคลิปตรงนี้แล้ว
นะครับ
มันเนี่ยนะไปหาหมอตาที่รามาตอนนี้
กันนะ โอเคมา ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะ
มันจะต้องไปทำตามันใหม่
ที่ติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนผมมาตลอด
ตอนนี้ มันไปหาคลินิกพิเศษตอนนี้หมอเขาบอกเขาจะมาทำใหม่ได้ไหม
นะก็ บ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ
ตอนนี้พี่จะไปวัดเจ้าอาม
บ๊ายบา
บา
ตอนนี้ทุกครั้งที่เขาส่งตัว
ย
ย
เนี่ยการรักษาต่อโรค